Hi guys สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ Livetopia ก็ได้อัปเดตแล้วนะคะ ทุกคนเป็นอัปเดตบ้านปริศนาค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ให้ทุกคนนะคะขับรถตามซินได้เลยนะทุกคน อันนี้คือรถที่เขามีมาให้แต่ว่าซินอยากใช้รถของตัวเองมากกว่า เพราะว่ามันเร็วกว่านะคะ ตามไปได้เลยนะคะ ทุกคนก็ให้ทุกคนเนี่ย เดินทางตามน้ำแข็งนี้เลย มันจะลื่นๆนิดหน่อยนะคะ ทุกคน โอเคนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย ให้ทุกคนนะคะ ปีนขึ้นไปข้างบนค่ะทุกคน เนี่ยปีนขึ้นไป อ้าวเราปีนไม่ได้เดี๋ยวเราจะใช้ที่เกาะอันนี้แทนละกันเนาะ โอเคเกาะขึ้นไป โอเค ขึ้นไปอีกขึ้นไป อ้าวทำไมขึ้นไปไม่ได้อะทุกคนอ๋อเดี๋ยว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  <laughs> ทำไมไปตรงนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ค่ะ อ้าวอะไรกันคะเนี่ย เอาใหม่ทุกคนเราจะไม่ย่อท้อนี่ไงขึ้นมาได้แล้ว น่าจะได้แล้วนะคะ ทุกคนประมาณนี้เนาะแล้วก็นี่ค่ะก็จะเจอกับบ้านสีแดงตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ มีให้ใส่รหัสอะไรสักอย่างดูนะคะ ซึ่งมีรูปหมวก มีรูปดาวและรูปเกล็ดหิมะนะคะ ทุกคนโอเคอย่างแรกรูปหมวกก่อนนะคะนั่นไงทุกคนมีอันนั้นอยู่อันนึงนะคะ บนประตู โอเคนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะลองเวียนหาดูว่ามีตรงไหนอีกบ้างนะคะ ตรงนี้ ไม่มีนะคะ โอเค ทุกคน ตรงนี้ไม่มีเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ สรุปแล้วนะคะ หมวกก็มีอยู่หนึ่งนะคะหนึ่งรูปภาพ เอากดโอเค ต่อไปรูปดาวค่ะ ดาวมีอยู่เท่าไหร่หนึ่ง ไหนอีกอะอันนี้เกรดนะคะหนึ่ง สอง ติดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดติดโอเคโอเคเอาใหม่ สาม โอเคนะคะ ต่อไปก็ จะเป็นเกล็ดหิมะนะคะ ทุกคนก็มีอยู่ สอง สามหรือเปล่า น่าจะสามนะคะ นี่ค่ะทุกคน153นะ ดาวซินนับผิดนะคะ ทุกคนเข้าไปเลยอุ้ยทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นมีโซฟาแล้วก็อันนี้อะไรอะ หาฉันซานต้า เอ๊ะทุกคนน่าจะเป็นปริศนาต่อไปแน่ๆเลย เฮ้ยทุกคนอันนี้สวยนะ เป็นโซฟานะคะ ทุกคนแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะคะ เดี๋ยวมันจิ๋วมากเลยน่ารักอะ่ะ แล้วก็มีเตาผิง มีลำโพงแล้วอุ๊ยเจอของขวัญค่ะ เปิดคืออะไร คืออะไรอะลาเหรอ ลามะเหรอทุกคนไม่ใช่ไม่ใช่กระต่าย ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้เลยมีต้นคริสต์มาสด้วย นี่สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็ เป็นแบบเป็นห้องที่ดูอบอุ่นเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเป็นเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ซินขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ